สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงสุดๆ ในปีนี้มาฝากกันนั่นก็คือ Samsung Galaxy A76 ที่หลายคนรอคอยเพราะสเปคและดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายตั้งแต่เปิดตัวมาแค่ไม่กี่วัน ก็สามารถดึงดูดความสนใจของแฟนๆ Samsung ได้อย่างล้นหลามเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Galaxy A76 มาพร้อมตัวเครื่องบางเฉียบน้ำหนักเบาแต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมด้วยเฟรมอลูมิเนียมและกระจก Gorilla Glass Victus บวกที่ให้ทั้งความหรูหราและความทนทาน หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วแบบ Super AMOLED Plus ความละเอียด FHD บวกรองรับ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมลื่นไหลอย่างไม่มีสะดุด อีกทั้งยังรองรับความสว่างสูงสุดที่ทำให้มองเห็นชัดแม้กลางแจ้ง ในด้านประสิทธิภาพ Galaxy A76 ใช้ชิปเซ็ต 7 Gen 3 รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมอย่างชัดเจน จับคู่กับขนาด 8 GB หรือ 12 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในเริ่มต้น 256 GB พร้อมรองรับ microSD card เพิ่มความจุได้สูงสุด1 TB ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนักหรือการทำงานหลายแอปพร้อมกันก็ทำได้ลื่นไม่มีสะดุด เรื่องกล้องก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะ Galaxy A76 มาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวความละเอียดสูงสุด 108 MP พร้อมเทคโนโลยีการถ่ายภาพกลางคืนที่ปรับปรุงใหม่ให้ภาพคมชัดและสีสวยสมจริง แม้ในสภาพแสงน้อยกล้อง ultra wide และกล้องมาโครก็ยังคงให้รายละเอียดครบถ้วน ส่วนกล้องหน้า 32 MP ก็เหมาะสำหรับคนชอบเซลฟี่หรือวิดีโอคอลอย่างชัดเจน อีกสิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันพร้อมรองรับชาร์จเร็ว 45W และยังมีระบบชาร์จไร้สายรวมไปถึงฟีเจอร์ชาร์จย้อนกลับให้สามารถใช้ Galaxy A76 ชาร์จแบตให้อุปกรณ์อื่นได้ด้วย นอกจากนี้ Samsung ยังให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์โดยมาพร้อม Android 15 ครอบด้วย One UI เวอร์ชันล่าสุดที่ใช้งานง่ายและปลอดภัยด้วยระบบรักษาความปลอดภัย Knox ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป เล่นเกมหรือทำงานบนมือถือ Galaxy A76 ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้ครบถ้วน และที่สำคัญราคายังเปิดตัวมาอย่างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้ ใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ในปีนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะนี่คือหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องที่สุดของปี 2025 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆจากเร ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชัน900 คำของสคริปต์นี้ได้ด้วยเพื่อให้คลิปดูยาวและละเอียดมากขึ้น